เรื่องที่ฉันเคยเป็นคนร้ายไม่อาจถูกลบเลือนแม้ทำดีขึ้นไปเท่า ไร ทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตา ที่ผ่านมาอยากให้รู้ว่ารักมากกว่าใคร ฉันก็พยายามแทบตายแล้ว ไม่อาจคืนย้อนวันเวลาให้เป็นเหมือนเก่า ฉันก็ทุ่มลงไปสุดตัวแล้ว เพื่อให้หวนย้อนคืนวันวานที่มีแค่เรา ให้ฉันได้ไหม อ้อมกอดจิตเธอเก็บไว้ ปัดเป่าความหนาวออกไป ให้ไหลสู่ความเยือกเย็น เป็นฉันได้ไหม อ้อมกอดจิตเธอเก็บไว้ ปัดเป่าความหนาวในใจ ให้ฉันได้ไหมที่เป็นอ้อมกอดของเธอ
อ้าว มาแดกเหล้าตั้งแต่เช้ากันเลยเหรอวะ
เออ ในที่สุดก็เจอกันอยู่ได้สักที พอดีมีเรื่องอะไรอยากถามหน่อย
มีอะไรก็ว่ามา
ที่เขาฟันกันตายตรงนั้นเมื่อวานน่ะ พอจะรู้ไหมใครเป็นคนทำ
อ๋อ เมื่อวานเป็นพวกเด็กกนกกับเด็กอินทละ เห็นว่าคนฟันคือไอ้โกกนกนี่แหละ ฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ไอ้โกเหรอวะ ขอบใจมากนะเจ้าของร้าน ช่วยได้มากเลย พวกผมไปละ
เฮ้ย พวกเอ็งยังไม่ซื้อเหล้ากินกันหน่อยเหรอวะ เฮ้ย นึกว่าลูกค้ารีบมาซื้อเหล้าตั้งแต่เช้า
เอ้ยพวกไอ้จันยังไม่มาอีกเหรอวะ
ยังไม่เห็นมันเลยว่ะ
อ้าวมันไปไหนของมันวะ งานแม่งเริ่มแล้วเนี่ย จะรอมันไหม เราเข้าไปก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ย ดึงเสื้อขึ้นดิ
นี่เขาตรวจอาวุธด้วยเหรอวะ
เข็มขัดนี้เอาเข้าไปไม่ได้นะ หัวเข็มขัดนี้สามารถใช้เป็นอาวุธได้ เราไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในงานนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องเลย
ทำไงดี วันนี้อุตส่าห์เตรียมของมาซะด้วย เฮ้ย เดี๋ยวกูมานะ
เออ เร็วๆนะเว้ย
น้อง พี่ขอฝากของเข้างานได้ไหม เดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้กิน
ได้เลยค่ะพี่
โอเค งั้นพี่ฝากด้วยนะ ไปเข้างานกันเลย
มึงไปทำอะไรมาวะ
เออน่า กูฝากเด็กเอาของเข้าไปให้ ไม่งั้นโดนสหยึดแน่เลย เข็มขัดยังเอาเข้าไปไม่ได้เลยนะเว้ย
เออ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปกันเถอะวะ
ไปดึงเสื้อขึ้นสิ มีอาวุธหรือเปล่าเนี่ย เออเข้าไปได้
เฮ้ย ไปเว้ย เฮ้ย นั่นไงพวกอินทละ คนไหนว่าที่ฆ่าไอ้แฟร์
ไอ้จันเหรอวะ ยังไม่เห็นมันเลย ลองเข้าไปดูข้างในไหม
เอ้ยมึงบ้าหรือเปล่าวะไอโก้ ส้นตีนทั้งนั้นเลยนะนั่นน่ะ
แค่เนี้ยมึงกลัวเหรอวะไอ้เบิร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บ รอที่เนี่ยแหละ ไปเอาของก่อน เดี๋ยวกูพาไปเช็คมันเอง
เออ เร็วๆ อยากกินตีนว่ะ
ไงน้องเอาของที่พี่ฝากมาดิ
เป็นไงบ้างวะ
ไปเว้ยเข้าไปหาตัวไอ้จันกัน
เออ ไปดิ
เห็นมันไหมวะ
ไม่เห็นเลยว่ะ หรือว่ามันไม่มาวะ
เอ้ยกลับไปหาพวกเราก่อนดีกว่าวะ แถวนี้ส้นตีนเยอะเกิน
เออ ไปดิ
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
ไม่เห็นไอ้จันเลยว่ะ แต่พวกอินคนอื่นมันก็อยู่กันครบเลยนะ
ไอ้ซัมประธานของพวกมันก็ไม่อยู่นะเว้ย
ไอ้จันมันไม่อยู่เหรอวะ ไปตามหามันข้างนอกดีไหม มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยเบิร์ต ลองไปตามหามันแถวนี้ดูสิ
เออ ไปเว้ย มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ไป
ไหนขอหัวเข็มขัดหน่อย
อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวมาคืนนะครับ
อ้าวไอ้จันทำไมเพิ่งมาวะ
กูรู้แล้วนะเว้ย ว่าใครเป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
ไปวะบอกกูมา
มันคือไอ้โกกนก คนที่เคยฟันไอ้เจเข้าโรงบาล
เฮ้ยจริงเปล่าวะ เมื่อกี้พวกกนกยังอยู่กันเต็มอยู่เลย ตอนนี้มันหายไปไหนกันก็ไม่รู้
ออกไปตามหาพวกมันกันไหม
ไปสิวะ
ไม่เห็นใครโผล่หัวมาเลยวะ วันนี้คงจะหาไม่เจอแล้วมั้ง สงสัยคงต้องกลับกันก่อน
มันก็คงต้องอย่างนั้นแหละ
นานๆทีได้มีโอกาสแบบนี้ จะไม่เอาสักหน่อยเหรอวะ
กูก็อยากทำอย่างนั้นนะ แต่ที่เนี่ย มันไม่ใช่ถิ่นเรานะเว้ยไอ้เบิร์ด พวกมึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าไอ้แฟร์เพื่อนกูอะ
ใช่มันไหมวะ
ใช่ดิเพื่อน ไอ้นี่แหละที่ฟันกูเข้าโรงพยาบาล
ใช่พวกนี้มั้ยวะ ที่ฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
ใช่แล้ว ไอ้คนที่อยู่ด้านขวาสุด มันคือไอ้โกกนก เจ้าของร้านเล่าว่า มันนั่นแหละ ที่เป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย พวกมึงต้องการอะไรวะ
มึงใช่ไหมว่าไอ้จัน ที่เป็นคนทำไอ้แฟร์เพื่อนกู
แฟไหนวะ กูจำชื่อไม่ได้หรอกเว้ย
ไอ้จัน
ว่าแต่พวกมึงใช่ไหม ที่เป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
มึงต้องเจอกูหน่อยแล้ว
ก็มาดิวะไอ้โก้ ตายซะมึง
กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้กูเห็นมึงอีก ไอ้กัปตัน มึงก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้ไฮ เข้ามาเลยดีกว่าวะอย่าพูดมากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เลยเว้ย ได้ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยละกัน เฮ้ยหนีเร็ว วิ่งเร็วเพื่อน
เฮ้ย พวกมึงไหวกันปะวะ รีบหนีจากที่นี่ก่อนเร็ว
หมดทางให้มึงหนีแล้วไอ้กัปตัน เฮ้ย
เฮ้ย กูว่าปืนมันยิงได้แค่ลูกเดียวว่ะ
กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เฮ้ย ชิบหายละ ไอ้เบิร์ด เฮ้ย เฮ้ยหนีก่อนเว้ย วิ่งเร็ว แย่แล้วว่ะเพื่อน จังหวะตอนนี้ไม่พร้อมสุดๆเลยว่ะ หนีกันก่อนดีกว่าเว้ย ไปเร็ว วิ่งเลย มึงจะไปไหนวะ เฮ้ยไม่ต้องตามมันหรอกเสียเวลา ยังไงก็ได้เจอพวกมันอีกอยู่แล้ว ไว้รอบหน้าละกัน
เฮ้ยรีบตามมาเร็วเว้ย
เฮ้ย รอดแล้วมั้งเนี่ย
เอาไงกับพวกนี้ดีวะ
เอาไงดีล่ะ พวกมึงจะจบแค่นี้ไหม
พวกกูอะ ได้หมดอยู่แล้วนะเว้ย
เอามันเลยดีไหมวะ แม่งมากันสามคนเอง
เอามันเลยดิวะ
ลุยมันเลยเว้ย
พี่โกไปกันเร็ว เขาไปกันหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ลองไปตามหาดูเว้ย ตามมาเว้ย ไอ้จันมึงเจอกู
เฮ้ย ไอ้โก
เอ้ย ลืมไปว่ากูมีของนี่หว่า
เสียงระเบิดจากไหนวะ
เราเสียเปรียบแล้วหนีก่อนเร็ว
อู้ยหนีเร็วระเบิดมา